ที่จังหวัดเชียงใหม่ก็มีการปะทะกับกลุ่มการค้ายาบ้าเช่นเดียวกันนะคะ ทหารหน่วยเฉพาะกิจไชยานุภาพปะทะกับกลุ่มขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติด พื้นที่ชายแดนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ ขบวนการยาเสพติดเสียชีวิตสองศพ ยึดยาบ้าได้ สี่แสนเม็ด พันเอกมีชัยนินศาสตร์ รองผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ ลงพื้นที่ตรวจยึดยาเสพติดเหตุเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อเวลา สองนาฬิกาห้าสิบห้านาทีกองร้อยทหารม้าที่ สี่ หน่วยเฉพาะกิจไชยานุภาพ ได้จัดกำลังพลจำนวน สอง ชุดปฏิบัติการ ร่วมกับชุดปฏิบัติการหน่วยปฏิบัติการพิเศษ ทำการลาดตระเวนเพื่อป้องกันและสกัดกั้นการกระทำความผิดกฎหมายและยาเสพติด บริเวณเส้นบ้านหนองเต่า ตำบลม่อนปิ่น อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ขณะปฏิบัติหน้าที่ตรวจพบบุคคลต้องสงสัยประมาณ สองถึงสาม คนเดินเข้ามาในพื้นที่จึงได้แสดงตัวเพื่อขอตรวจค้น แต่กลุ่มบุคคลดังกล่าวได้ใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิด ยิงใส่เจ้าหน้าที่ และเกิดการปะทะกันประมาณ ห้า นาที พบว่าเจ้าหน้าที่ปลอดภัย
หลังการปะทะค่ะได้เข้าตรวจสอบพื้นที่กลุ่มขบวนการเสียชีวิตในเกิดเหตุสองศพด้วยกันค่ะและยังพบกระเป๋าเป้ดัดแปลงจำนวนสองใบภายในบรรจุยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าประมาณ สี่แสนเม็ดด้วยกันอาวุธปืนลูกซองประดิษฐ์จำนวนสองกระบอกทางหน่วยได้นำกองได้นำของกลางส่งสถานีตำรวจภูธรฝางเพื่อดำเนินตามกฎหมายต่อไปค่ะ